สามวิธีขายออนไลน์ให้ชนะในวันที่ทุกคนก็ขายออนไลน์ค่ะ ข้อที่หนึ่งเริ่มจากการรีวิวตัวเองก่อนค่ะ เราจะต้องเริ่มต้นจากการกินการใช้แล้วเราจะต้องชอบสินค้าตัวนั้น และเป็นผลลัพธ์ของสินค้านั้นซะก่อนนะคะ แล้วนำเอาผลลัพธ์เหล่านั้นนะคะ มาแชร์ มาบอกมาเล่าต่อ คนที่เขาชอบแบบเดียวกันกับเรา เขาอยากเป็นแบบเดียวกันกับเรา เขาก็อยากจะซื้อสินค้ากับเราเองค่ะ เราทำอยู่ในยุคที่คนไม่เชื่อรีวิวนะคะ แต่เราเริ่มจากรีวิวตัวเราก่อน แล้วทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ จนคนเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือสิ่งที่เราใช้จริงกินจริงนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเขาเห็นเราบ่อย เขาก็จะเชื่อเราเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นวันนี้นะคะ ใครที่เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ แล้วอยากที่จะขายดีในวันที่คนอื่นขายไม่ได้ คุณจำเป็นที่จะต้องเอาตัวคุณกับสินค้าของคุณมาผูกให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ ข้อที่สองค่ะยุคนี้นะคะ เราจะขายดีได้เนี่ย เราต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะคนนะคะจะตัดสินใจซื้อกับคนที่เป็นของจริง ซื้อกับคนที่เป็นมืออาชีพเท่านั้น เพราะตอนนี้นะคะ location เนี่ยไม่ได้เป็นผลต่อการที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ตัดสินใจซื้อ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราสังเกตดูไหมคะว่า เวลาที่เราจะซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่ห้างเซ็นทรัลเอ่ย บิ๊กซีเอ่ย โลตัสเอ่ย หรือว่าห้างร้านต่างๆเนี่ยเขาจะกำหนดผู้บริโภคจาก location ที่เขาไปเปิดนะคะ และที่สำคัญคือวันนี้เนี่ย location เป็นศูนย์แล้ว เราสามารถที่จะขายสินค้าของเราให้กับใครก็ได้ผ่านการมีตัวตนบนโลกออนไลน์ของเรา เพราะทุกอย่างค่ะจะถูกส่งผ่านด้วยขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่เอ่ย FedEx Express เอ่ย หรือว่าไปรษณีย์เอ่ยนะคะ ทุกๆอย่างค่ะ ส่งได้หมดแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน คุณจะขายของให้กับคนในจังหวัดอะไรก็ได้ วันนี้คุณอยู่กรุงเทพ คุณอาจจะไปขายของให้กับคนที่เชียงใหม่ คุณอยู่ที่สุราษฎร์ คุณอาจจะไปขายของให้กับคนที่อยู่นครปฐม ขายได้หมดค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าคนซื้อคนนั้นเขาชอบคุณ เขาก็อยากจะมาอุดหนุนคุณ หน้าที่ของคุณคือทำให้คนรู้จักคุณมากขึ้น และทำให้คนรู้สึกชอบคุณมากขึ้น เมื่อเขารักคุณ เขาชอบคุณ เขาจะแชร์คอนเทนต์ของคุณ และหลังจากที่แชร์ เขาติดตามคุณไปสักระยะหนึ่ง เขาจะกลายมาเป็นลูกค้าของคุณในที่สุดค่ะ ข้อที่สามนะคะ พี่อยากจะแนะนำให้พวกเราทุกคนค่ะ ถ้าอยากขายดีในวันที่แม่ค้าออนไลน์เต็มตลาดไปหมดก็คือเราต้องออกมาไลฟ์ค่ะ ทำให้คนเนี่ยเห็นหน้าเราบ่อยๆ สร้างความสนิทสนมกับลูกค้าผ่านจอโทรศัพท์มือถือ ตีซีกับลูกค้าเสมือนหนึ่งเป็นเพื่อนของเรา เวลาเราออกมาไลฟ์เหมือนกับเรามานั่งคุยกับเพื่อน เล่าให้เพื่อนฟังว่าเราอ่ะกินอันนี้นะ เราทำอันนี้นะ แล้วเราอ่ะเป็นผลลัพธ์ของสิ่งนี้ เราอ่ะสามารถทำรายได้ได้เท่านั้นได้เท่านี้ ของสิ่งที่คุณขายอะค่ะ ยังไงถ้าคุณไลฟ์ทุกวัน ก็เสมือนหนึ่งว่าคุณเปิดร้านทุกวัน เปิดไลฟ์ก็เหมือนกับเปิดร้านค้าค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือรีวิวนะคะต้องมาจากคนที่เป็นตัวจริง คนจะซื้อสินค้า คนจะ search หา เราออกมาไลฟ์เราออกมาทำคลิปทำให้เขาเนี่ยค่ะเจอเราก่อน ไม่ว่าช่องทางไหนเปิดเข้าไป search เข้าไปก็เจอคุณก่อน เมื่อวิดีโอของคุณนะคะขึ้นที่หน้า feed ของลูกค้า เขาก็จะเชื่อมั่นเจ้าของวิดีโอ คุณปิดการขายได้ เวลาคุณเปิดไลฟ์พี่หญิงแนะนำเลยค่ะว่า เวลาคุณเปิดไลฟ์เหมือนคุณไปเปิดร้านในห้าง แต่ถ้าคุณไม่ไลฟ์เหมือนคุณขายของในถ้ำวันนี้เอา สาม วิธีนี้ของพี่หญิงไปใช้ดูนะคะ พี่หญิงเชื่อเหลือเกินว่ามันจะทำให้เราขายดีชนะคู่แข่งในวงการได้ง่ายๆค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ